สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ครับ 2567 ครับซินเจียอยู่อีซิงนี่หัวไซนะครับ <laughs> อั่งเปาตัวไกลครับ ขอให้มีความสุขกันอย่างมากมายสำหรับพี่น้องเชื้อสายจีนครับส่วนใหญ่แล้วคนไทยเราเอาทุกเทศกาลอยู่แล้ว ทุกเทศกาลมาเรารับหมดนะฮะก็ขอให้มีความสุขในปีใหม่ของคนจีน ขอให้ร่ำรวยเงินทองทำมาค้าขึ้นนะฮะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองให้อั่งเปาเยอะๆมีโบนัสเยอะๆกันทุกคนเลยนะครับสำหรับพี่น้อง FC ของTeeHuayนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขกันยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะช่วงนี้กินเป็ดกินไก่เยอะ <laughs> เดี๋ยวไขมันจะเพิ่มกินในปริมาณพอดีแล้วก็ทานผักทานน้ำตามเยอะๆแล้วกันนะครับก็ขอให้มีความสุขกัน วันนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuayด้วยละกันเอาขายของก่อนวันนี้ไม่ได้ดื่มโชว์นะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำภารกิจ มาอะไรวะเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับบูมนี่แหละเม็ดมันผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเม็ดไวน์องุ่นแดงครับที่ทำให้ร่างกายสดชื่น ปรับสภาพสมดุลของร่างกายทำให้ร่างกายโอ้โหรู้สึกกระปรี้กระเป๋าตลอดเวลาครับช่วยดูแลตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกครับดูแลอวัยวะต่างๆนะยืดอายุการใช้งานของอวัยวะบางอย่างทำให้เราโอเคดูดีในทุกๆวันนะครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับ620 บาท 20 เม็ดครับส่งทั่วไทยเป็นเลยนะ ย้อนกลับไปเมื่อมกราคมปีที่แล้วนะครับมกราคมปีที่แล้วปี 2023 นะครับในขณะที่ช่วงตลาดหน้าหนาวถ้าใครจำได้นะเหมือนก็เป็นช่วงเกิดของช่วงของช่องTeeHuayเลยจริงๆเพราะช่องเปิดมาประมาณสิงหากันยาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ทรงๆนะไม่ค่อยมีอะไรมากมายแต่พอในช่วงของตลาดซื้อขายหน้าหนาวเนี่ยครับเกิด เขาเรียกว่าเกิด เหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ช่องTeeHuayนะต้องขอบคุณนักเตะคนนี้ด้วยนะครับทำให้ช่องของTeeHuayเนี่ยกลายเป็นที่สนใจมากขึ้นครับนั่นคือในช่วงของตลาดหน้าหนาวที่ตอนนั้นถ้าใครจำกันได้ครับ Arsenal ต้องการที่จะคว้าตัวนักเตะคนหนึ่งครับเขาคือมิไฮโลมูดริกจากชัคตาโดเนตนั่นเองนะโอ้โหและตอนนั้นเนี่ย มีข่าวอย่างมากมายจริงๆว่า Arsenal ครับโดยพี่มิเกลต้ามีความชื่นชอบนะครับแล้วก็มีความชื่นชมมิไฮโลมูดริกจริงๆนะไอ้หนูมหัศจรรย์จากยูเครนนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเองทั้งพี่มิเกลอาร์เตต้าและตัวของเอดูกาสปานเนี่ย บอกเลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเอาตัวของมิไฮโลมูดริกมาให้ได้นะครับและตอนนั้นเนี่ยมิโลมูดริกเองก็ อ่อยนะทั้งลงอินสตาแกรมช่วงนั้นใช้อินสตาแกรมอยู่ ลงอินสตาแกรมติดตามชาก้าติดตามบูกโยซาก้าพี่กานิชาก้าติดตาม Arsenal หมดเพราะว่า Arsenal แข่งอะไรแม่อ่อยนะครับแล้วก็ทำให้แบบเฮ้ยโอ้โหมีการลิงก์กันแล้วก็มีข่าวแล้วลือหนาหูเลยว่า Arsenal จะเอาตัวของมิโลมูดริชมาได้ครับแต่เหลือเชื่อครับว่า เราถูกลอกการบ้าน ต้องใช้คำว่าเราถูกลอกการบ้านและก็อาจจะเป็นเรื่องของที่นักเตะซึ่งเขาอาจจะได้ค่าตัวอาจจะได้ค่าเหนื่อยมากกว่าจากทีมร่วมลอนดอนก็คือเชลซีครับทำให้มิโลมูดริชตัดสินใจมาลอนดอนเหมือนกันแต่ไม่ได้มาสีแดงแต่ไปสีน้ำเงินเฉยเลยนะครับก็กลายเป็นนักเตะของเชลซีไปท่ามกลางการตกตะลึงพึงเพลิดของเหล่ามวลนักเตะ Arsenal เหล่ามวลนักเตะรวมทั้งแฟนบอลของ Arsenal ครับ ทำให้เกิดเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ Plan B ขึ้นมานะถ้าใครจำมาได้ครับตอนนั้นเนี่ย นักเตะอยู่คนหนึ่งครับซึ่งไม่ได้เคยอยู่ใน list เราเลยไม่ได้เคยมีความสนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นจาก Arsenal ครับแต่อยู่ๆหลังจากที่ Arsenal พลาดหวังจากมิโลมูดริชนะ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Plan B ครับนั่นคือ Leandro Trossard นั่นเองครับ กลายเป็นว่า ชื่อของ Leandro Trossard ปรากฏ ขึ้นมาใน Plan B ของพี่มิเกล อาร์เตต้าและตัวของเอดูกัสปานครับตอนนั้นเองเนี่ยต้องยอมรับว่ากองหน้าทีมชาติเบลเยียมและกองหน้าของทีมไบรตันนะครับ ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆกับไบรตันต้องยอมรับว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับไบรตันโดยเฉพาะการยิงแฮตทริกใส่ลิเวอร์พูลนะครับการทำผลงานได้ดีการเล่นในระบบ box to box ครับการเล่นในกับทีมใหญ่ๆนะไบรตันนี่โดยการนำของโรเบโตเดอซาบี้ถือว่าเป็นทีมน้องใหม่เป็นทีมม้ามืดที่สามารถต่อกรกับทีม Big Six ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็มีเลโดทอสซาเนี่ยครับเป็นหนึ่งในแกนนำแต่ในจังหวะนั้นเองครับใครจะไม่นึกว่า สิ่งที่ กำลังไปได้สู่หลัว เลโดทอสซามีปัญหากับโรเบโตเดอซาบี้ขึ้นมาครับมีปัญหาทั้งในเรื่องนอกสนามและภายในสนามทำให้ เหมือนกับเลโดทอสซาไม่มีความสุขนะครับไม่มีความสุขกับการที่จะได้ลงเล่นกับไบรตันอีกต่อไปก็เลยทำให้จังหวะนั้นนะครับ นะ Arsenal เองซึ่งเหมือนกับว่าผิดหวังกับ ตัวของมิโลมูดิชครับแต่ว่าแล้วก็ตัวของเดเดซาก็เหมือนกับกำลังไม่มีความสุขกับทางไบรตัน เอดูกัสปานครับก็ถือโอกาสช่วงนั้นน่ะ และพี่มิเกลเดต้าต่อสายตรงไปยังไบรตันทันทีครับไปพูดคุยกับ เลโรซาและก็ไปพูดคุยกับเอเจนต์รวมทั้งคุยกับโรเบโตเดอซาบี้ด้วยนะ ก็กลายเป็นว่า ช่วงระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆนะครับเกือบเดือนเนี่ยที่เราได้ทำการพูดคุยในที่สุดครับ สิ่งที่ ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นก็คือในรายของ Leandro Trossard มาชูเสื้อกับ Arsenal โอ้โหท่ามกลางความมึนงงครับ มึนงงนะแต่ว่าก็ท่ามกลางการคาดหวังแต่ว่าไม่ได้คาดหวังมากเพราะว่าอะไรครับ เราไปคาดหวังกับมิโลบูดิตไงใช่ป่ะโอ้โหจะต้องมาแบบเปี้ยงปังแน่นอนค่าตัว <laughs> นะครับแต่ว่ากลายเป็น Leandro Trossard แต่สิ่งที่ Leandro Trossard ได้รับกลับมาครับ ได้แสดงให้ออกกับ Arsenal เป็นสโมสรอู่ข้าวอู่น้ำใหม่ที่เหมือนมาชุบชีวิตให้กับตัวเขาใหม่ก็คือการตอบแทนด้วยการเล่นที่แบบสุดยอดจริงๆสำหรับ Leandro Trossard ครับหลายประตูหลายแอสซิสต์หลายการเล่นที่ช่วยเหลือ Arsenal ครับแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ย Arsenal จะมาดวงแตกนะครับจะมาสูญเสียวิลเลียมซาลิบาและทำให้ทีมเสียศูนย์ไปและทำให้เป็นแค่รองแชมป์แต่ว่าสิ่งที่ Leandro Trossard ทำให้คือการเล่นที่แบบผสมผสานครับการเล่นที่มีความฉลาดครับความเข้าใจในเกมสูงความที่รู้สึกว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมการเข้ามาเข้าใจระบบของพี่มิเกลเดต้าอย่างเต็มประสิทธิภาพและอย่างกลมกลืนผสมกลมกลืนจริงก็เลยทำให้ Leandro Trossard ครับกลายเป็น super sub ต้องถือว่าเป็น super sub ไปเลยนะ ที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ มันทำให้ฤดูกาลนี้ เป็นฤดูกาลที่2ที่ Leandro Trossard ซึ่งตอนนี้ถ้านับในปีนี้นะก็ถือว่าอายุ 29 ขวบแล้วและยังคงลงเล่นอย่างต่อเนื่อง Leandro Trossard ครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลงเล่นให้กับ Arsenal ไป ไม่กี่นัดนะลงเล่นไปให้กับ Arsenal ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยลงเล่นไป 20 นัดนะครับแล้วก็ยิงไปได้1ประตูนะยิงไปได้1ประตูแต่ว่ามีถึง10แอสซิสต์ ต้องยอมรับมีถึง10แอสซิสต์เลยนะครับและในฤดูกาลนี้ครับฤดูกาลนี้ ลงเล่นให้กับ Arsenal ในเฉพาะฟุตบอลพรีเมียร์ลีก19 นัดครับและยิงไปได้ถึง5ประตูแล้วตอนนี้ทำให้หลงโจ้งและในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยลงไปทั้งหมด5นัดยิงไป2ประตูพร้อมกับ1แอสซิสต์ นี่คือสถิติที่ไม่ธรรมดาเลยสำหรับคนที่ สังเกตดูครับฤดูกาลนี้ลงเล่นให้กับ Arsenal 19 นัด แต่เป็นตัวจริงแค่7นัด เป็นตัวจริงแค่7นัดเพราะฉะนั้น19นัดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลงเล่นเป็นตัวสำรองถึง12นัดแต่สามารถยิงได้ถึง5ประตูโอ้โหก็ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวสำหรับ Leandro Trossard นะครับตอนนี้ก็เลยกลายเป็น super sub ของคนหนึ่งไปแล้วในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับลงมาไม่ว่าจะได้รับโอกาสไหนจะได้รับเป็นตัวจริงยังคงตั้งหน้าตั้งตาเล่นยังคงตั้งหน้าตั้งตาฝึกซ้อมครับพี่มิเกลต้ากล่าวชื่นชมตัวของ Leandro Trossard เลยว่า ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน สีหน้าอันเรียบเฉยของ Leandro Trossard ที่เราได้เคยเห็น นะ แต่จิตใจเขายังคงมุ่งมั่นมีความมุ่งมั่นขยันฝึกซ้อมตลอดครับและโชคดีที่อาการบาดเจ็บไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่สำหรับพี่ Leandro Trossard นะมีอยู่ช่วงหนึ่งมีอาการบาดเจ็บใช่ไหม แต่ว่าเขาบอกเลยว่าพี่ต้าบอกว่าในสนามเนี่ย Leandro Trossard มีความมุ่งมั่นขยันจริงๆนะครับแล้วก็กัปตันเออร์เดนการ์ดก็เคยพูดถึง เพื่อนร่วมทีมชาวเบลเยียมคนนี้บอกว่า ด้วยเทคนิค ด้วยความเร็วด้วย speed ต้นที่ดีครับรวมถึงทัศนคติและการมองการอ่านเกมที่ดีของ Leandro Trossard ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเกมรุกของอาร์เซนอลอย่างยิ่งยวดจริงๆอดีตนักเตะของเรา เป็นตำนาน นะครับเดนิสเบอร์แคมป์เคยพูดถึง Leandro Trossard ด้วยเดี๋ยวขออ่าน <laughs> เพราะพี่แกพูดเยอะเขาเคยพูดถึง Leandro Trossard ด้วย เขาบอกเลยบอกว่า Leandro Trossard เนี่ย ถือเป็น กองหน้าที่ไม่ตัวใหญ่เป็นกองหน้าร่างเล็กถนัดทางซ้ายนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ความเร็วและการกล้าตัดสินใจก็คือการความมี aggressive นะครับการกล้าตัดสินใจที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยที่ไม่ลังเล เบอร์แคมป์บอกว่า มิดฟิลด์ตัวพันบุกหรือกองหน้าที่ดีจะต้องมีอย่างนี้จะต้องกล้าตัดสินใจไม่กลัวพูดง่ายคือบอลอยู่เจอกัน1 ต่อ 1หรือ1 ต่อ 2เนี่ยไม่กลัวที่จะกล้าตะลุยนะครับเขาบอกว่า Leandro Trossard เนี่ยมีคุณลักษณะอย่างนี้อย่างยอดเยี่ยมเลยและสำคัญที่สุดคือการทำประตูหรือการยิงประตูอันเฉียบคมนั่นเองครับที่เขาบอกว่าเป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่ทำให้โอ้โห อาร์เซนอลโชคดีมากๆอาร์เซนอลโชคดีกับ Plan B เขาพูดเลยอาร์เซนอลโชคดีกับ Plan B ครับที่ได้ตัวของ Leandro Trossard มาร่วมทีมนะครับ ก็ เราเองก็ได้เห็นแล้วนะครับเราเองได้เห็นในทุกอย่างที่ Leandro Trossard ได้ทำให้กับทีมแล้วนะตอนนี้สถิติของ Leandro Trossard นะครับ กับทีมอาร์เซนอลเนี่ยลงเล่นไปทุกรายการนะครับ49นัด นะรวมทั้งตัวจริงตัวสำรองนะรวมไปหมดเลยนะครับยิงไปทั้งหมด19ประตูและมี12แอสซิสต์ อย่าลืมนะครับ ส่วนใหญ่จะลงในฐานะตัวสำรองด้วย <laughs> อย่างที่บอกในปีนี้ลงไป19นัดแล้วแต่เป็นตัวจริงแค่7นัดเท่านั้นเองโอ้โหใครจะไปเชื่อนะที่เหลือเป็นตัวสำรองหมดแต่สามารถยิงได้เยอะมากมายครับเมื่อเทียบกับอีกคนนึงเอาซะหน่อย <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมจำได้เลยครับวันที่เราไม่ได้ตัว มูดิกนะโอ้โหเพจเชลซีแล้วโอ้โหกระหน่ำเรานะกระหน่ำเรา เยาะเย้ยถากถางเราบอกโอ้ทีมระดับ ไอ้แค่เนี้ยมูดิกซึ่งเป็นนักเตะคุณภาพอ่ะไม่ร่วมตัวหลงไปร่วมทีมหรอกอะไรประมาณเนี้ยบูลลี่ทีมเราแต่วันนี้ขออนุญาต <laughs> มิโลมูดิกครับนักเตะค่าตัว100 ล้านปอนด์นะครับ100 ล้านปอนด์บวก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 นะ ลงเล่นให้กับเชลซีไปแล้วทั้งหมด42เกมครับ42เกมครับยิงไปทั้งหมด4ประตูและมี5แอสซิสต์ เฉลี่ยแล้วประตูละประมาณ25ล้านปอนด์ <laughs> นะในขณะที่โรตอซาครับ49นัด9ลูกและ12แอสซิสต์นี่ก็คือความต่างกันระหว่างแผน A กับแผน B นะครับเพราะฉะนั้นบางทีบางครั้งนักเตะบางคนที่เราคาดหวัง ในช่วงนั้นแต่พอมาถึงจนนี้มาถึงณตรงนี้เวลานี้ครบรอบ1ปีเรากลับมีความรู้สึกว่า โคตรโชคดีเลยที่มึงไม่มาทีมกู <laughs> พูดได้เต็มปากนะ <laughs> ใครจะเข้ามาดราม่าก็เข้ามาแล้วกัน ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า โคตรโชคดีเลยที่ไม่มาทีมกูและเราโคตรโชคดีเลยครับที่ไล่เลโดทอสซาหรือพี่พุทธาของน้องๆที่หลายคนเรียกกันนะครับก็ถือว่าเป็นวันนี้ครบรอบ1ปีพอดีนะแล้วก็ทำให้ช่องของTeeHuayครับในก็เรียกว่ามีวิกฤตการณ์ของมูดิกกับทอสซานี่แหละที่ทำให้ ไม่รู้ว่าเกิดเพราะอะไรทำให้ช่องได้รับการ สนใจนะครับได้รับการรีวิวได้รับการแชร์ต่อเนื่อง ไปก้าวกระโดดเลยจำได้เลยเมื่อตอนมกราคมเนี่ยมียอดผู้ติดตามอยู่ประมาณ1,000 เดียวหลังจากที่ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับในการเป็น YouTube Partner จะต้องมียอดติดตามอยู่ 1,000 แล้วก็ประมาณนั้น แต่หลังจากที่มีวิกฤตการณ์ของมิโลมูดิตและรวมของทอสซานทำให้ช่องเนี่ยโอ้โหคนเข้าดูเยอะมากจำได้ว่า มีอยู่ EP หนึ่งที่พูดเกี่ยวกับมูดิตกับทอสซานเนี่ยคนเข้ามาดูประมาณเกือบหมื่น <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง moment ที่แบบทำให้ พี่น้อง FC หลายคนก็ทำให้รู้จักนะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับเช้านี้นะถือว่ามาฟื้นความหลังกันแล้วก็มาขอยกย่อง นะครับสายตาอันเฉียบคมนะแล้วก็ต้องยกย่องสิ่งที่นักเตะได้ทำด้วยถึงแม้เขาเองเขาจะเข้ามาเขาจะรู้ว่าอ๋อกูมาเป็นตัวแทนพวกมึงไม่ได้ทีมไม่ได้ตัวนู้นแต่เอาตัวมาเป็นตัวแทนไหมแต่สิ่งที่เขาตอบแทนก็คือ ความเป็นเดอะกุนเนอร์แบบเต็มตัวจริงๆสำหรับ <laughs> Leandro Trossard นะครับถือว่าโอ้โหเป็นโชคดีมากที่เราได้นักเตะคนนี้มานะก็คงจะประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับค่อยมาดูสถานการณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีเตะครับแต่เราไม่มีเตะแต่ทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนซิตี้เตะก่อนเราทั้งนั้นและเจอทีมแบบขนมทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันและเดี๋ยววันนี้ครับน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆพี่ต้าน่าจะมีการสัมภาษณ์กับนักข่าวก่อนเกมที่จะยกพลไปเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเมื่อวานนี้หลังจากที่พูดคุยไปใน EP ล่าสุดเฮ้ย เกือบ 90% นะเกือบ 90% จะมีอยู่คน2คนเท่านั้นน่ะที่รู้สึกไม่มั่นใจแต่นอกนั้น90 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง FC ยังมั่นใจในนักเตะชุดนี้ว่าเราสามารถที่จะไปคว่ำเวสต์แฮมได้ถึงบ้านเขาโอ้โห ผมอ่านแล้วผมใจฟูเลยนะครับผมอ่านใจฟูทุกคนยังมีความมั่นใจทุกคนยังมีความเชื่อมั่นทุกคนยังคิดว่าโมเมนตัม ดูไบเอฟเฟกที่ส่งให้เราชนะ3รวดติดเนี่ยจะส่งผลต่อไปอีกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด ติดตามกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสป.ลาวทุกท่านครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้TeeHuayคงจะต้องไปปฏิบัติหน้าที่เรื่องการไหว้อะไรต่างๆหลายที่จริงๆที่คงจะต้องไปทำหน้าที่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้TeeHuayด้วยละกันนะครับผมคุณสุดยอดอยู่แล้วสวัสดีครับ <laughs> พี่พุทธาโคตรสุดยอด